Secret มุมมองเปลี่ยนชีวิตมาเรียนรู้ปรับเปลี่ยนปัจจัยและวิธีคิดที่จะทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนแปลงกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางล้มเหลวหรือว่าทางสู่ความสำเร็จ แต่ก่อนที่จะไปเรียนรู้อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดเรื่องราวใหม่ๆกับ DailySecret มุมมองเปลี่ยนชีวิตกันครับ ครับวันนี้จะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับหนังสือเล่มหนึ่งที่ผมเคยอ่านเมื่อประมาณสักเกือบเกือบสิบปีที่แล้วนะครับ หนังสือเล่มนั้นชื่อว่าเจ็ดอุปนิสัยสำหรับผู้ทรงประสิทธิผลสูงยิ่ง ซึ่งเขียนโดยดร. Stephen R. Covey ครับ การเรียนรู้สู่ความสำเร็จกับเจ็ดอุปนิสัยที่จะทำให้เราเป็นผู้ทรงประสิทธิผลสูงยิ่ง นั้นมีอะไรกันบ้างก่อนอื่นนะครับ ผมจะขออนุญาตไปที่ เรื่องราว background ของท่านดร. Stephen R. Covey กันก่อนกับหนังสือ Seven Habits for Highly Effective People นะครับ ซึ่งเป็นหนังสือที่สร้างบุคคลผู้ประสบผลสำเร็จมาแล้วหลายล้านคนทั่วโลกกว่า สามสิบ ปี และเป็นที่ยอมรับว่าอยู่เหนือกาลเวลา แล้วก็ Seven Habits of Highly Effective People นะครับ ก็มีตีพิมพ์แล้วก็มีแปลอยู่ในเมืองไทยหลายฉบับกันด้วยกันนะครับสำหรับดร. Stephen R. Covey ท่านเป็นใครนะครับ มาดูว่าท่านเป็นใครกันนะครับ ท่านเป็นนักการศึกษานักเขียนนักธุรกิจนะครับ ซึ่งหนังสือที่เป็นที่นิยมของท่านก็คือ เจ็ด อุปนิสัยสำหรับผู้มีประสิทธิผลสูงยิ่งนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนิตยสาร Time ได้ยกย่องให้ท่านเป็น ยี่สิบห้า ผู้ทรงอิทธิพลที่สุด แล้วก็หนังสือ เจ็ด อุปนิสัยอย่างที่เล่ากันไว้ในตั้งแต่ครั้งแรกนะครับ ซึ่งเป็นหนังสือที่รู้จักกันดีทั่วโลกและและมีผลต่อบุคคลผู้สำเร็จมาแล้วทั่วโลก ทีนี้มาดูกันว่า เจ็ด อุปนิสัยคืออะไรกันบ้าง เราไปเริ่มที่อุปนิสัยที่หนึ่งที่ท่านเขียนไว้ก็คือการสร้างสรรค์และรู้จักเลือกหรือว่าในภาษาอังกฤษเรียกว่า proactive นั่นเองนะครับ คือการมีสติมีตัวตนรู้จักตัวตนตลอดเวลาว่ากำลังทำอะไรอยู่ และผลที่เกิดจากการกระทำนะ รู้ว่าขณะนี้เรากำลังอยู่ในสถานการณ์ไหน สถานการณ์ปกติหรือไม่ปกติ และจะตอบสนองอย่างไรนะครับ สำหรับคนที่ proactive จะมีความกระตือรือร้น และเป็นคนที่ active ตัวตลอดเวลา รู้ว่าจะต้องทำอะไรจะไม่ให้สถานการณ์กำหนดความเป็นไป แต่จะเป็นผู้ที่กำหนดสถานการณ์เอง โดยสรุปแล้วก็คือการตื่นตัว การรู้สถานการณ์ รู้ว่าจะตอบสนองยังไง ไม่รอให้สิ่งต่างๆเกิดขึ้นกับตัว แต่จะเป็นคนทำสิ่งต่างๆเอง หรือว่ากำหนดโชคชะตานั่นเอง ในคำพระภาษาไทย หรือว่าในสังคมพุทธเราก็เรียกว่าการตื่นรู้นั่นเองนะครับ ทีนี้มาดูอุปนิสัยที่สองที่เราจะเริ่มต้นกันไปกับเจ็ดอุปนิสัย อุปนิสัยที่สองบอกว่าเริ่มต้นด้วยจุดมุ่งหมายในใจ นั่นคือการกำหนดวิสัยทัศน์ เมื่อจะทำโปรเจกต์โปรเจกต์หนึ่งหรือว่างานงานหนึ่งให้ประสบผลสำเร็จ สิ่งที่จะต้องรู้ก็คือว่าเป้าหมายคืออะไร เราจะเดินไปสู่จุดไหนนะครับ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นงานเล็กหรืองานใหญ่ ถ้ามองเห็นเป้าหมายจะทำให้เราไม่หลงทาง ไม่เดินสเปะสปะเหมือนที่ผมเคยเล่าไว้ใน สิบ วิธีคิดในการคิดบวกนั่นเอง และทีนี้ต่อมานะครับ อุปนิสัยที่สาม ทำสิ่งสำคัญก่อน หรือว่ามีวินัยและยืนหยัดในการทำสิ่งที่สำคัญนะครับ นี่คือคำจำกัดความหรือสถานการณ์ที่ต้องเลือกโดยที่จะต้องกล้าปฏิเสธในสิ่งที่ไม่สำคัญ เรียงลำดับให้ดีว่าอันไหนสำคัญ อันไหนมาก่อน อันไหนมาหลัง และกล้าปฏิเสธในสิ่งที่ไม่สำคัญเพื่อที่จะมุ่งสู่เป้าหมายที่สำคัญต่อไป และต่อมาครับ Think Win-Win หรือว่าคิดแบบชนะชนะ ไม่ใช่การคิดแบบชนะสองต่อนะครับ โดยปกติแล้วสังคมไทยส่วนใหญ่เราจะรู้กันว่าถ้ามีผู้ชนะก็ต้องมีผู้แพ้ แต่ในที่นี้จะไม่มีผู้แพ้ มีแต่ผู้ได้ผลประโยชน์และไม่มีใครรู้สึกที่จะเป็นคนแพ้ ซึ่งจะทำให้เรามีความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมงาน แล้วชนะทั้งคู่เนี่ยคืออะไร เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ผมมีภาพภาพหนึ่งนะครับ ที่ภาพนี้ผมได้มาจากเว็บไซต์ของประกันบล็อก ซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่พัฒนาทางด้าน เอช อาร์ ก็ขออนุญาตหยิบยืมมานะครับ เป็นภาพปลาสองตัว แล้วก็มีเชือกคล้องคออยู่ด้วยกัน แล้วก็มีกองฟางอยู่คนละกอง ซึ่งเป็น อ่า เข้าใจว่ากองฟางเนี่ยเป็นของใครของมัน ของตัวใครตัวมันนะครับ ทีนี้ถ้าสมมติว่าจะต้องแย่งกันกินของใครของมันเชือกคล้องคอเนี่ยจะดึงกันไปดึงกันมาเหมือนชักเย่อไม่สามารถที่จะกินได้โดยสะดวกได้เลย แต่ทีเนี้ยถ้ามาปิ๊งไอเดียบอกว่าอ่ะงั้นยอมใครสักคนก่อน ก็คือมากินกองฝั่งซ้ายก่อน เสร็จแล้วอิ่มด้วยกัน หรือยังไม่อิ่มไปกินกองฝั่งขวา แล้วทั้งคู่ก็จะได้กินหญ้าหรือว่ากินฟางอย่างอิ่มหนำสำราญนั่นเรียกว่าชนะทั้งคู่นั่นเอง ทีนี้ต่อกันเลยนะครับ ด้วยอุปนิสัยที่ห้า อกเขาอกเราเป็นคำจำกัดความง่ายๆ นั่นก็คือเข้าใจผู้อื่นก่อน แล้วจึงให้เขาเข้าใจเรา เพราะว่าเราจะมีอิทธิพลต่อผู้อื่นได้มากขึ้น หากเราให้เกียรติเขา นั่นคือคำจำกัดความง่ายๆ พยายามเข้าใจอย่างถ่องแท้ด้วยการฟังอย่างตั้งใจก่อนที่จะนำเสนอมุมมองของเรา ซึ่งถ้าเราเข้าใจเขาแล้ว เป็นสิ่งที่ง่ายที่เขาจะเข้าใจเรานะครับ นั่นก็คืออกเขาอกเรา หรือมีอีกคำหนึ่งก็คือ empathy นั่นเองในภาษาอังกฤษ ทีนี้ต่อมานิสัยที่หกหรือว่าอุปนิสัยที่หกก็คือการผนึกกำลังประสานความต่าง หรือพูดง่ายๆก็คือการรวมพลังทำงานแบบทีมเวิร์กนั่นเองนะครับ การร่วมแรงร่วมใจจะก่อให้เกิดพลัง เคยได้ยินคำนี้ไหมครับ หนึ่งบวกหนึ่งอาจจะมากกว่าสองก็ได้ นั่นคือเอาพลังของแต่ละคนมารวมกันเข้า แล้วก็ทำสิ่งสิ่งเดียวด้วยเป้าหมายร่วมกันทำออกมาให้ดี หนึ่งแรงบวกหนึ่งแรงอาจได้ผลผลิตมากกว่าที่เราตั้งใจไว้หรือว่าเราคาดถึง ถ้าแยกกันทำอาจจะให้ทิศทางของการทำงานเป็นไปอย่างสเปะสปะนั่นเอง ต่อมาอุปนิสัยที่เจ็ด อันนี้สำคัญมากเมื่อเราก่อตัวเป็นความสำเร็จแล้วก็สำเร็จแล้วก็เดินไปข้างหน้าสิ่งที่สำคัญก็คือเราจะต้องลับเลื่อยให้คมอยู่เสมอหรือว่า sharpen the saw นั่นก็คือว่าหมั่นเรียนรู้แล้วก็ทันต่อสถานการณ์อยู่เสมอ อย่าให้ความไม่รู้หรือว่าอย่าให้การเปลี่ยนแปลงของโลกมากำหนดชะตาชีวิตของเรา อย่างที่หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงที่องค์พ่อหลวงรัชกาลที่เก้าท่านก็เคยสอนไว้ว่ามีความพอเพียง มีเหตุผล แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือต้องมีภูมิคุ้มกันก็คือหมั่นเรียนรู้นั่นเองครับ นั่นคือการเรียนรู้สู่ความสำเร็จของอุปนิสัย เจ็ด อุปนิสัยสำหรับผู้ทรงประสิทธิผลสูงยิ่ง by Stephen R. Covey แต่สิ่งที่สำคัญนะครับ อย่าลืมนะครับ การเรียนรู้และฝึกปฏิบัติอย่างต่อเนื่องสำคัญพอๆกับองค์ความรู้ นั่นคือสิ่งที่ DailySecret หยิบยกมาฝากกันในวันนี้ เรียนรู้ปรับเปลี่ยนปัจจัยและวิธีคิดจะทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนครับ สำหรับวันนี้ DailySecret สวัสดีครับ